ก็ตอนนี้นะคะอยู่กับน้องติ๊บนะคะ น้องที่เรียนคอร์ส1,000 บาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค เป็นไงบ้างเรียนมาได้ประมาณเกือบเดือนแล้วเนาะ
อืมน่าจะประมาณ2 อาทิตย์ได้ค่ะ
อืม2 อาทิตย์เนาะโอเค เป็นไงบ้าง
อืมก็ เหมือนเป็นการแบบได้ทบทวนตัวเองด้วย แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่เราแบบว่าเหมือนไม่มั่นใจหรือยังไม่รู้มันก็ช่วยเสริมเข้าไปได้ ช่วงนี้ก็ยังแบบว่าฝึกอ่านอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็เหมือนจะอ่านคล่องขึ้น อันนี้ต้องถามพี่เจนนี่ว่ามันโอเคขึ้นไหม
ก็โอเคขึ้นแหละ เพราะว่าจากเดิมน่ะ พี่คิดว่าเราบางคำอ่ะที่เรายังอ่านไม่คล่องอย่างเงี้ย เราก็ฝึกฟังได้หลาย ๆ รอบจริงไหม พอเว็บที่ให้ไปหรือแอปที่อะไรที่ให้ไปอ่ะ มันสามารถทบทวนได้ตลอด ฉะนั้นเนี่ยลิงก์กับแอปอะไรเงี้ย พี่ก็จะให้เด็กนักเรียนไว้เลยเนาะประมาณนั้นแหละ ก็ส่วนใหญ่แล้วอ่ะคือคนคนที่เขาได้จริง ๆ เขาก็จะแบบเนี่ย ฝึกพูดแบบติ๊บแหละ ส่งเสียงมาแล้วพี่ก็คอมเมนต์กลับไปเนาะ แบบเนี้ย คือถามว่ามันคุ้มค่าไหมพี่ว่าก็คุ้มนะ เพราะว่าบางทีพี่ก็ไปโรงเรียนที่อื่น แล้วเขาก็ไม่ได้แบบมา take care อะไรขนาดเนี้ย เออเขาไม่มีการตรวจการบ้านไม่มีอะไรทั้งนั้น ฉะนั้นสิ่งที่เรามอบให้ก็คือหนึ่งprivacy ก็คือความเป็นส่วนตัว สองเราดูแลแบบ personal by personal individual person เลย คือดูแล ตัวต่อตัวกันจริง ๆ ถูกต้องไหมพี่พูดถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ ก็อย่างแบบบางคำเราก็คิดว่าเราอ่านถูกแล้วอะไรเงี้ยพอส่งไปพี่เจนนี่ก็จะแบบว่า อ่ะส่งกลับมาว่าคำนี้มันยังไม่ใช่นะอะไรเงี้ยให้แบบอ่านยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยก็คือ just practice keep practice เนาะ <laughs> ก็ฝึกฝึกเรื่อยๆ ฝึกเรื่อยๆ ไป แล้วก็อยากจะบอกทุกคนนะคะ ใครที่อยู่ในคอร์ส1,000น่ะ แล้วยังไม่ทำการบ้านส่งนะคะ ก็ทำด้วย ต้องถามน้องนะคะ น้องทำการบ้านส่งเยอะมากใช่ไหมติ๊บ
ใช่ค่ะ
คือเราอยาก
ก็พยายามทำ
เออ อยากได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ พยายามแบบว่า
อืม
ลองทำดูแบบเหมือนลองดูตามที่พี่เจนนี่แนะนำอะไรเงี้ยว่ามันจะได้ไปถึงไหน
อืม ก็มีอะไรให้ตลอดเลย เออ ดีมาก ขอบคุณมากในการรีวิวครั้งนี้ เดี๋ยวพี่จะเอาไป ประมวลผลให้กับชาวบ้านบ้างจะได้ทำบุญทำทาน